จะได้เริ่มเกมก่อนนะสำหรับประมาณนะชาญชัย นะครับเป็นหมายเลขเก้านี่ฮะชาญชัย มาฝังเข้ามาฮะเอกชัย ถือกลับมาที่ชาญชัยครับนะ ถูกนี้สกัดออกไปได้ฮะ แต่ได้เข้ามาจากเข้าสนามสำหรับปากลัดรามัญ มาเริ่มกันใหม่ฮะ เปิดมาตัดมาได้ถาวรเดี๋ยวตัดคืนกลับมาทางสำหรับปากลัดมาที่ชาญชัย ชาญชัยมานี้สกัดออกไปได้ฮะสำหรับ ผู้เล่นหมายเลขสิบสามนี่ มาเริ่มมาพนุวัฒน์ อย่างตัดคืนกลับมานะฮะ ถือมาที่ชาญชัย มาดีฮะแถมบอลนี้ออกไปฮะสำหรับ พัชระและจะได้เตะเข้ามาจากข้างสนามสำหรับ ปากรัดอย่างเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์นะ ถือมาทางหนึ่ง อย่างตัดคืนยิงมากๆมีผู้สาประตูยังเซฟออกไปได้ฮะสำหรับปากรัด และจะได้แต่จะมุมเข้ามา ภัทรพร และสำหรับคู่นี้นะใครชนะนะจะผ่านเข้าไปเจอกับบัดดี้ ดอทคอม ในวันที่ ยี่สิบหก และสำหรับคู่สุดท้ายสีปันเลกงหลุนนะใครชนะจะผ่านเข้าไปเจอแสงจินดาแอนซับเตอร์ เปิดมาที่ สัตว์มาเอกชัย เอกชัยมาดีจะตายเพื่อพัชระ พัชระยังบางบอลนะพามาไหมครับพัชระมาบอลมาเข้าทางฮะสามรับชาญชัยชาญชัยยังบางบอลตรงนี้ออกไป และจะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตูสำหรับปากรับรามัน อย่างเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์มาผู้รักษาประตูยังรับไว้ได้ ออกมา
เอาใหม่แบงค์
กิจวัฒน์ออกมาที่ถาวรเปิดมาที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์เปล่าดียังได้บอลอยู่ฮะกิจวัฒน์กิจวัฒน์มากนี่ผู้สาวส่งเซฟแล้วมากลูกนี้พานุวัฒน์ทิ้งข้ามผ่านออกไป จะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตู สำหรับปากรับรามัน เปิดมาลูกนี้มาที่ชาญชัยชาญชัยดึงจังหวะไว้ได้ ชาญชัยยิงไกลเลยมากผู้สาวตัวยังเซฟออกไปครั้งหนึ่ง
บอลใหญ่พลิกดิ
และได้เตะไปพัฒนามาสำหรับปากรับรามัน
แบงค์สั่ง
ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรก บอลลูกฮะวิสพล วาสพลที่ได้บอลเยอะ ถ่ายถือมาชาญชัยมาถาวรตัดกลับมาได้ถือมาที่พานุวัฒน์ออกมาฮะกิจวัฒน์ถือมาพัชระ พัชระถ่ายมานี่ พานุวัฒน์ยังบังบอลนี้ออกไป จะได้เตะจากมุมมานะสำหรับภัทราภรณ์ ถือมากิจวัฒน์ยิงไกลมากดีติดเลยนะตามให้เอกชัยมาที่ ตรงนี้โตกลับมาเร็วนะสำหรับปากรัฐยิงยักมากดีมาที่วัฒพล วัฒพลถ่ายถึงกลับมาที่ชาญชัยชาญชัยถึงจังหวะและยิงไกลเลยมากไม่ตรงกรอบออกไป จะได้ทุ่มมาจากผู้สาประตูทางสำหรับภัทราภรณ์ มาเริ่มเล่นนะออกมาที่กิจวัฒน์ กิจวัฒน์ถ่ายมาที่ถาวร ตอนเกมลงไม่เล่นไม่รีบนะสำหรับภัทราภรณ์ ถาวรคือมาที่กิจวัฒน์ครับ กิจวัฒน์ออกมาที่ถาวรนะถ่ายออกมาที่พัชระ พัชระฝังมาที่พนุวัฒน์ เสือมาพัชระ อย่างตัดกลับมาได้ อย่างต่อทำประตูไม่ได้ฮะทั้งสองทีม มาที่กิจวัฒน์ครับหนึ่ง ออกมาพนุพงศ์อภนุวัฒน์ กลับมาพัชระ ถึงจังหวะมาที่ถาวร ออกมาฮะ กิจวัฒน์ยังได้ใบครั้งเอาไว้ถาวร ไม่เร่งไม่รีบฮะ มาเน้นความแน่นอนนะสำหรับพระพรและปากรัฐรามัญ อย่างเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งแรก แล้วเปิดมามาลูกนี้ หัวสุพลนะยังเอาบอลไม่อยู่มาที่ถาวร ถือมาพันวัฒน์ ถือการกระป้าลูกนี้แหลมออกไป และสำหรับคู่สุดท้ายตีปากทะเลวัดประกงหลุนนะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ
บอลหลังบอล
ถือจังหวะไว้ได้ อย่างได้บรรทัดนะ เปิดคืนกลับมาเอกชัยเอกชัยมาผู้รักษาประตูยังเซฟออกไปและจะได้เตะเข้ามาอีกครั้งนะสำหรับ ปากรามัน มาที่วรพลนะ
เหลืองพอเหลืองพอเหลืองพอนะ
วีสิบคนนะจะได้เตะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง วีสิบคนส่งมาแม่นี้เอกชัยยิงแม่นี้โอ้ว้า อย่างเซฟออกมาได้ฮะมาเรื่องไหนฮะพานุวัฒน์พานุวัฒน์พานุวัฒน์เปิดมาดิมาที่กิจวัฒน์บางอย่างบางบอลไม่ได้แล้วไหลมาพัชระพัชระโต้กลับเร็วทีพัชระมาหนียังตัดคืนกลับมานะแล้วฝางออกมามาที่ชาญชัยชาญชัยโต้เร็วแล้วชาญชัยชาญชัยถึงจังหวะไม่ได้อย่างบางบอลได้แยกกลับไปครับพานุวัฒน์พานุวัฒน์พานุวัฒน์แม่ดิอย่างได้ไปครั้งหนึ่งเลยนะฮะอย่างบางบอลได้สำหรับพลักไหลคืนมากิจวัฒน์ออกมาพัชระและลูกนี้มาสามตัวเซฟออกไป และจะได้เตะ เข้ามาจากทัศนามาสำหรับภัทราภรณ์เริ่มสนุกครับว่าเกมเริ่มเร็วขึ้นแล้ว อย่างเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์ตรงนี้ยิงไกลมากสามตัวยังปัดออกไปได้และเดี๋ยวจะบุกไปทางนั้นสำหรับภัทราภรณ์นี่เป็นรอบแปดทีมสุดท้าย ว่ามาอยู่ที่ถาวรถาวรได้คืนมามาที่พัฒนาพัฒนาบางบอลนี้มาผู้สามตัวนี้มามาอย่างตามไปได้ผมว่าโอ้โหคุกขิงหน้าประตูครับแล้วลูกนี้อย่างปาถาวรยิงไกลมากนี่ยังติดครั้งหนึ่งถาวรครั้งแรกติดครั้งนะยังติดครั้งบอลมาอยู่ไม่ใช่เลยวะ มาไม่ทันนะ แยกทรงประสาทไม่ทันเลย โอ้
ทำเร็วกว่านี้หน่อย
มาเริ่มกันนะ ยังบางบอลไม่ได้ และเตะเข้ามาจากข้างสนามอีกครั้งนะสำหรับภัทราภรณ์อย่างเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์นะ ในครึ่งเวลาแรก เปิดมามาที่กิจวัฒน์ยิงต่อไปทางหน้าที่พัฒนายิงไกลมาไม่ตกกรอบออกไป และจะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตูอีกครั้ง อย่างตักนะฮะเอกชัยมาลูกนี้บอลมาอยู่ที่ชาญชัยยังบังบอลนะดึงจังหวะลูกนี้มาสำหรับชาญชัยหาบอลเองนะชาญชัยดึงจังหวะไว้ได้ชาญชัยแล้วถ่ายคืนกลับมาที่วอลสุพจน์นะอย่างได้ฮะกิจวัฒน์ถ่ายคืนกลับมาพานุวัฒน์อย่างตัดคืนกลับได้แล้วเปิดบ้านลูกนี้อยากได้บอลอยู่มาสามรับปากครับอยากแยกกันอยู่ที่ได้ข้างสนามมาลูกนี้พาบอลมาลูกนี้ออกไป แล้วจะได้เตะเข้ามาครั้งสามรับ ภัทราภรณ์มาที่พัฒนาออกมาถาวร คือกลับมามาที่จับไปเดียวกันจะได้เตะมาข้างสนามทางสามรับปากรามัน อยากทำอะไรไม่ได้ครับเสือเสนอที่ศูนย์ประตูศูนย์
ต้าเสื้อด้วยต้าต้าเสื้อเสื้อ
ถ่ายมาที่เอกชัย เอกชัยเอกชัยยิงไกลมากนี่ และจะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตูฮะลูกนี้มาจะเปลี่ยนนะเอาผู้เล่นหมายเลขสามไปธานินธานินลงไปฮะ บอลมาเริ่มกันใหม่ฮะพานุวัฒน์ ถาวร
ไป มอสมอสไป
ถาวรเปิดมาเยอะ แต่ผู้สาประตูยังเซฟมาได้บอลที่พานุวัฒน์พานุวัฒน์ออกมาที่ธานินธานินตัดคืนกลับมากิจวัฒน์กิจวัฒน์หนึ่งจังหวะนี้ยัดไปมากนี่ยังตัดกลับได้บอลที่เอกชัยเอกชัยตัวเธอเอกชัยยังบังบอลเอกชัยยิงกันบ้างลูกนี้ไม่ตกกรอบออกไปแล้วจะได้ทุ่มมาจากผู้สาประตูมาที่กิจวัฒน์กิจวัฒน์มาเริ่มเกมใหม่สำหรับพระพรยังตัดกลับไปได้ฟาว ฟาวรวมเป็นครั้งที่หนึ่งนะ ฟาวรวมเป็นครั้งหนึ่งแล้วได้เจ็บที่เข้าไปสำหรับปากรามัน ได้เตะเข้าไปโดยชาญชัยนะมัดแสง แล้วเสมอที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรก ชาญชัยฮะยิงไกลมากข้ามขาออกไปแล้วจะได้ทุ่มมาจากผู้รักษาประตูสามรับ
เออกูยังไม่รู้เลยว่ากูจะ
มาแล้วตอนนี้บิวเล่นหมายเลขเจ็ดลงไปฮะ สราวุธฮะ สาราวุธลงไปถึงมาสาตูจะเซฟออกไปฮะจะได้ เตะมุมเข้ามาฮะสำหรับภัทราภรณ์
ตัวเนี่ย ตัวลอยเหี้ยกูไม่
เปิดเป้าลูกนี้หมดสกัดอีกครั้งหนึ่ง และเตะไม่ครั้งนะสำหรับภัทราภรณ์เสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์นะ มาลูกนี้ผ่านไปหน้าประตูออกไป
ไม่ทักกูเลย
จะได้เตะไม่ครั้งนะสำหรับภัทราภรณ์นี่สามครั้งติดต่อกันเลย ยังเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ในครึ่งเวลาแรก
แสบเลยไม่มีทัก ขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน
เก้านาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาแรก อย่างตัดกลับมาแล้วเอกชัยมาที่ชาญชัยชาญชัยดึงจังหวะไว้นะ ปล่อยขึ้นกลับมา ที่ชาญชัย ถือไปเอกชัยชาญชัยยิงยักมาทีมสาตูรับได้โต้กลับเรื่องที่มาที่สารุ สาราวุธสาราวุธพาไปแล้วสาราวุธไหลคืนกลับมามาวัดป้านี่ให้ย้อนหลังฮะบอลมาอยู่ที่ธานินธานินดึงจังหวะไว้ได้แล้วเข้ามากลางสำหรับธานินยิงไกลมากข้ามคานออกไป จะได้ทุ่มมาผู้สาประตูนะสามหลักปากลัดรามัญออกบอลแล้วลูกนี้แต่ยังไม่ได้บอลมาเข้าทางนะลูกนี้ผู้สาวตูยังรับไม่ได้ เริ่มมาใหม่มาเริ่มมาที่ธานินธานินดึงจังหวะไม่ได้ทายคือมาถาวรถาวรนะอย่าดึงจังหวะไว้ได้ มาที่ธานินกันเลย ธานินนะยังบังบอลได้วิ่งหลุดไปที่ธานินแล้วตัดคืนนะบอลอยู่ที่ถาวร อย่างได้บอลอีกครั้งละ ถ่ายคืนมาธานิน ธานินยัดคืนกลับมาให้สราวุธ สาราวุธสาราวุธตัดเข้ามากลางยิงไกลมากเลยอย่างตัดกลับนะแย่งกันอยู่กลางสนามมาบอลมากนี่เอาเตะเที่ยวไปฮะสราชาชัย ขอเวลานอกฮะขอเวลานอกสามครับ เอามาชมต่อตัดกลับมาแล้วมาลงไปแล้วสำหรับพรชัยพรชัยมาลูกนี้ ออกไปฮะ ดูต่อไปผู้สามประตู เปิดเป้านี้มาไม่ตรงก็ออกไปฮะจะได้เตะเข้าไปที่ข้างสนามอีกครั้งสำหรับ เราจะต่อเรื่องจบครับ ยาตาผู้สาบรู้ยังได้ทุ่มมา ปากรัดออกมาพวกนี้มาเอ้าโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้ฮะไม่ทับผู้เล่นตัวไทย ตามมาได้มาที่สาวุธสาราวุธข้าวนี่ต้องเกียร์ที่มาหมดเลยสำหรับปากรัด
ฟุตเวิร์กหน่อยดิ
ห้านาทีสุดท้ายในครึ่งแรก
บอลยาก
มาที่พรชัย ตัดมาได้ฮะชาญชัยชาญชัยแม่ลูกนี้ดึงจังหวะมาชาญชัยชาญชัยยังตัดเข้ามากลางฮะแล้วฝากคืนกลับไปครั้งหนึ่งมาที่วิโรจน์วิโรจน์ตัดมาที่เอกชัยเอกชัยมาลูกนี้ออกไป
เออได้มอสเราได้
จะได้เตะเข้ามาจากข้างสนามสำหรับภัทราภรณ์
ได้เล่นเลยน้อง ข้าวเต็มท้องเลยพี่
อย่ากลับนะฮะ ฟาวฟาวรวมเป็นครั้งที่สองนะสำหรับภัทราภรณ์
ยาเฉยเลย บอลเอาบอล บอลเคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลยไม่ต้องเสียดายบอลเคลียร์ไปเลยเออ
เรามาส่งต่ออย่าเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์นะ ถาวรนะแล้วฟาวรุมให้หนึ่งสำหรับปากครับมาที่ธานินมาที่พรชัยพรชัยพรชัยยิงไกลมากพอมาได้ที่ธานินธานินธานินมาลูกนี้โยกมาดี แล้วลูกนี้มายังกระทำไม่ได้วางอยู่ที่ชาญชัยชาญชัยดึงจังหวะถ่ายขึ้นมาเอกชัยและถ่ายขึ้นมา มาคู่นี้สนุกครับ อย่างตัดกลับมาได้ไหลขึ้นมาชาญชัยชาญชัยยิงยัดไปลงมา ผ่านหน้าประตูออกไป อย่างเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ
เอาจบเลย ลุงอะ เข้า เขา เขาเขาเอาน้ำแข็งโค้งกันหน่อย
เจลอ่ะเจลอ่ะเจลอ่ะ
เรามาชมกันต่อ และจะได้เตะเข้ามาบอลไปอยู่ที่ถาวร ถาวรถ่ายคืนกลับมาสำหรับภัทร ภัทรชิปมาแม่มีพรชัยอย่างบังกับหน้าหรือเปล่า ฟาวรวมเป็นครั้งที่สองนะแม่รับไปหนึ่งใบเหลืองนะผู้เล่นหมายเลขห้าลงใหม่นะสุรศักดิ์ รับไปหนึ่งใบเหลืองและได้เตะฟรีคิกไปสำหรับภัทราภรณ์ อย่างเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะในครึ่งเวลาแรก สองนาทีสุดท้ายฮะ ได้เตะฟรีมาสำหรับถาวร ยิงแล้วประมาณนี้ยิงอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างทักเพลนออกมาจะได้เตะเข้าไปครั้งสำหรับภัทราภรณ์ สราวุธจะเตะเข้าไป นัดบอลเวียพอชัยบอลลงไม่ได้ตัดคืนกับสุรศักดิ์สุรศักดิ์ฮะสุรศักดิ์หนึ่งนะฮะสุรศักดิ์สุรศักดิ์หนึ่งจังหวะสุรศักดิ์หน้าลูกนี้ยัดได้แต่คณะถาวรต้องกลับเป็นสองต่อสองและถาวรหนึ่งจังหวะไว้ออกมาเลี้ยงพรชัยยิงยังเรียบร้อย นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะสำหรับภัทราภรณ์จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขหกพรชัยภูลผลทำให้ภัทราภรณ์นำเราหนึ่งประตูศูนย์ในช่วงเวลาแรก
โอ้ตัวหน่อยน้อง เยี่ยมบอล
ในการ